งานนี้สายมูห้ามพลาดกันเลยแหละครับ ล่าสุด 3 ตัวแม่แห่งวงการเสี่ยงโชค ตั๊กสิริพร ฮายอาภาพร สุนารีราชสีมา และนักแสดงหนุ่มแต๊งพงศกรมหาปรยะ เข้าร่วมพิธีบวงสรวงรูปหล่อหนูนุ้ยขนาด 1.2 เมตร เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ณ โบราณสถานวัดโมคคลาน จังหวัดนครศรีธรรมราชครับซึ่งงานนี้นะครับถือเป็นพิธีบวงสรวงรูปหล่อหนูนุ้ยขนาด 1.2 เมตร พิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่จัดเต็มสร้างปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์เป็นตำนานอีกบทหนึ่งของเมืองนครเลยครับ โดยพิธีบวงสรวงโดยคณะพราหมณ์คณาจารย์สายเขาอ้อ พิธีบวงสรวงโดยราชครูโนราและโนราอาวุโส 108 ท่าน และพิธีบวงสรวงโดยพรานบุญ 108 ท่านครับ
วันนี้นะคะก็จริง ๆ แล้วเนี่ยพวกเรารู้จักหมอกายอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แล้วหมอกายก็โทรหาพี่ฮายว่าพี่ฮายอยากให้มาร่วมบวงสรวง
หนูนุ้ย
กุมารหนูนุ้ยนะคะเหมือนไอ้ไข่นั่นแหละแต่ว่าที่เนี่ยเป็นวัดที่ร้างแล้วก็ไม่มี
4,000 ปีแล้วนะ
โดนลืมไปแล้วอะไรเงี้ยผมมาอยากจะมาทำพิธีแล้วเพื่อให้คนรู้จักวัดนี้ก็คือโปรโมทวัดแหละพูดง่ายๆพี่ไฮก็มีความรู้สึกเคยไปทำงานกับหมอกายมาแล้วแล้วพวกเราก็รู้จักหมอกายกันเป็นอย่างดีเราก็เชื่อ
ค่ะ
ในตัวหมอกายก็เลยรับปาก3คนมาเลยค่ะไม่คิดอะไรมากเลยค่ะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยทั้งสามคนแม่ๆรู้จักกุมารหนูนุ้ยอยู่แล้วไหมคะ
แต่
ไม่รู
หรือว่าไม่รู้จัก
ไม่
ไม่รู้
้
รู้
ค่ะไม่รู้
ค่ะ
เนี่ยค่ะพี่ก็
ก็
ไม่รู้
มาทราบประวัติที่นี่
คือฟังเรื่องราวจากที่หมอกายเล่าให้ฟังว่า
คนลุกเนาะ
ก็คือเรื่องราวของวัด
ค่ะ
มกรา
โมคคลานแล้วก็หนูนุ้ยเนี่ยเป็นกุมารอยู่ที่นี่นาน
แล้วก็หนูนุ้ยด้วย
อือหือ
แล้วแล้วก็ถูกเก็บเอาไว้ในห้องจนเหมือนกับนานมาแล้ว
ถูกลืม
ถูกลืมอ่ะ
จนวันหนึ่งมาเข้าฝันเจ้าอาวาสแล้วก็ไปเข้าฝันน้องหมอกายอย่างเงี้ยจนมันพอตามแล้วมันมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้
หมอกาย ขนลุกเนาะ
งานบวงสรวงนี้ขึ้นมาจริงๆแต่อยากบอกทุกคนว่าพวกเรา
คนลุกเนาะ
ดีใจมากเลยถ้าไม่ได้มาจะเสียดาย
โอ้โหเสียดาย
เนาะเนาะ
มาก
เสียใจมากเลยแหละ
เชื่อว่าวันนี้พวกพี่แบบไม่ได้เหนื่อยเลย
วัดขลังมาก
และอย่างการจัดพิธีนี่พูดแล้วขนลุกการจัดพิธีใหญ่มากแล้วเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนที่จะมีทั้งโนรามาลำกันร้อย
วัฒนธรรมเขาเนี่ย
แล้วพานบุญนี่
พันบุญอีกมาเต้นมารำมามีการต่อสู้เป็นวัฒนธรรมของภาคใต้อะ
ใช
หรือ่การที่เขาบอกว่าที่เขาหว่านแจกน้ำโมใช่ไหมฮะหรือหว่านแจกดอกบานไม่รู้โรย
เนาะ อ่าฮะ
แล้วก็ลูกปัด
นะเจเนาะแล้วก็ลูกปัดที่ได้
มโนรา
เออ
จากครูบาอาจารย์ครูโนราน่ะ
อ่าฮะเออ
ค่ะ
อู้แบบเนาะอันนี้สิ่งนี้พี่สามคนไม่เคย
เออ กำไรอีกพวกเราได้กำไรด้วย
อาจา รย์ ไอ้ของพี่อันหนึ่งของผัวพี่อันหนึ่ง
<laughs> ทำไมเราได้อันเดียววะ
แม่ไม่มีผัว
ตอนเขาแจกเนี่ยพี่เขาแบบได้หยิบได้ด้วยไหมคะ
ได้
ไม่ถึงไม่ยังไงลูก
อ่าหัวน้ำโมอะไรอย่างเงี้ย
ได้สิจ๊ะ
ได้สิเพราะว่าเขาแจกทั่วถึงนะ
ได้หมดเลย
ใช
เนี่ย
ไม่ใช่พี่สาม
่
โกย
คนได้กันหมดเลย
หนูเอากระเป๋าพี่มาดิหนูเอากระเป๋าพี่มาพี่อยากให้เห็นจังเลย
ได้เยอะไหมคะ
ได้เต็มกระเป๋าเลย
แล้วพวกลูกๆได้กันบ้าง
ได้นิดนึง
อ๋อ
เดี๋ยวแบ่งกันไป
ได้
อ่
ได้
ได้
ไม่ใช่หนูยก
า
แบ่งกัน
มาอยากให้ดู
ทุกคนที่มางานนี้ได้ทุกคน
อ๋อนี่ไงเนี่ย อ๋อ
ไม่ใช่ว่าได้เราคนเดียวนะคะ
ทั้งดอกไม้ทั้งอะไรอย่างเนี้ยเต็มหมดเลยเนี่ย
แจกหมด
นี่อะไรอ่ะมาฝากไว้ก่อนก็ได้
เต็ม แม่
เฮ้ยหนีบแน่นเลยเว้ย
หนูดูดิเนี่ย
เออ
เต็มหมดเลย
นู่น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 
เต็มหมดเลยค่ะ
โอ้โหนี่อะไรอ่ะ
อ๋อ
ได้อีก
อะไรอะแวด
นี่อะไรอะคะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ของวันนี้
เป็นชุดใหญ่เป็นชุดใหญ่ที่ได้เมื่อกี้
พี่ไฮโชว์หน่อยค่ะ
เราจะได้ทุกคนที่มางานนี้
อ๋อ
5,000 คนด้วยกันนะคะเอ้ย500หรือเปล่า
ค่ะ
ไม่รู้สิ
5,000 5,000
5,000 5,000
5,000 คนนะคะเนี่ยโชคดีนะที่เก็บไว้ให้เราไม่งั้นเราไม่ได้เลยนะเพราะคนมามากกว่า
ค่ะ
และที่
จริงๆแม่แม่ทั้งสาม
พอแล้วลูกพอแล้วลูกไม่ต้องโชว์แล้วลูกเนี่ย
อ๋อ
นี่ไม่อยากเปิดเดี๋ยวหาย
ดอกไม้ลูกปัด
จริงๆเหมือนแม่แม่ก็เชื่อในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนาะสายมูอยู่แล้วอะไร
เราสายมูอยู่แล้ว
คืออยากจะบอกว่าถ้ามูก็ต้องมูกันให้สุด
อย่างเงี้ย
เราสายมูอยู่แล้ว
อุ้ยเรื่องแบบนี้นะสิ่งแบบนี้นะแบบว่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะจ๊ะ
โอ้เนาะจริงๆนะเลยใช่
มันเป็นเรื่องของความเชื่อความ
ความ
ใช่
ศรัทธาพิสูจน์เชื่ออย่างหนึ่งถ้าเราศรัทธาอะไรมากๆปาฏิหาริย์มันเกิดนะคะ
ศรัทธาความเชื่อ
จริง
จริงๆนะแต่ต้องจากใจจริงๆนะ
อือหือ
เห็นว่าวันนี้นอกจากจะได้ของขลังไปแล้วยังได้ตัวเลขกลับไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่
แน่นอน
วันนี้ไปมาได้หลายเลขมากเลยอะ
ตาม เนี่ย อยาก
มันพูดได้ไหมคะพูดได้ไหม
ให้ทุกคนตามไอจีตั๊กไอจี
ไปตามดูในไอจี
นะว่าได้เลขอะไร
คือเราจะไม่พูดแต่ว่าเราจะโพสต์เอาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เนี่ย
เขาบอกว่า
ไม่บอกซะหน่อยเหรอ
ถ้าบอกแล้วเลขมันเคลื่อน
เดี๋ยว
อ๋อเลข
ค่ะ
อ๋
เคลื่อน
มันเคลื่อนเหรอ
เลขมันเคลื่อน
อ
งั้นบอกเลขอีพี่แท่งก็ได้
นะ
แอร์รถให้ไปขยับรถเมื่อกี้1110นะเมื่อกี้
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเลขที่พานบุญให้นะ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
แต่ถ้าออกก็โอเค
แต่ว่า
โอเฮนะ
เลย
แต่รถที่ขน
ดูนุ้ยค่ะ
หนูนุ้ยมาน่ะก็คือ462
อ่าฮะ อันนี้ไม่ได้บอกนะเล่าสู่กันฟัง
มันตรงใจพี่สุบ้างไหมคะกับ
เล่าให้ฟัง ทะเ
ตรงใจมั้งไหม
งวดนี้
เลขสวยนะ
บียนรถเฉยๆไม่ได้พูดว่าอะไรเลย
จำแม่นเลยนางจำแม่นเลย
เล่าสู่กันฟัง
ค่ะ โอเคนะ
ค่ะพี่ไฮเห็นวันนี้พี่ไฮมาร้องเพลงด้วยอันนี้คือไปสัญญาอะไรยังไงคะทำไมถึงได้แบบว่าชวนพวกพี่สุพี่ตั๊กมาร้องเพลงในงานนะคะ
จ้ะ จริงๆมาแล้วอะถ้าพวกเรามาไม่ร้องเพลงก็ดูน่าเกลียดป่ะ
อืม
แล้วทุกคนก็มาแล้วเอ้ยพวกนี้มาก็ต้องมีอะไรให้เราหน่อยแลอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยหาเพลงที่มันแบบเนื้อหาแบบว่าเนื้อหาความหมายดีๆเนาะ
สาม ให้ดูมีความหมาย
ก็กลับไปขอให้จงรวยรวยรวยอย่างเงี้ยลูกค่ะ
ขอให้รวยทุกคนอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอยากจะร้องมากกว่านั้นคนเริ่มมาเอาของแจกแล้วเราก็ร้องแค่เพลงเดียว
คนไม่ค่อยฟังเพลงแล้วคนแบบ
ทุกคนกลัวจะไม่ได้วัตถุมงคลแล้ว
คน กลัวไม่ได้วัตถุมงคล
ค่ะอยากให้พี่ๆแต่ละท่านช่วยฝากสักนิดนึงค่ะแบบว่าเชิญชวนให้แบบว่าคนที่ศรัทธาในหนูนุ้ยอะไร
อะไรเงี้ย
ตักก่อนนะให้ตักก่อน
อย่างเงี้ย พี่ตั๊กก่อนเลยค่ะ
พี่มีความรู้สึกว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยสำหรับพี่ตั๊กนะ
อือหือ
เป็นจังหวัดที่มีความขลังเป็นจังหวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะหนูอย่าลืมนะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปอ่านประวัติจริงๆแล้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่เก่าแก่แล้วก็ความเป็นมาของจังหวัดเนี้ยโอ้โหแบบ
ค่ะ อือหือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆเลยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุ้มครองรักษาจังหวัดนี้เยอะมากๆเลยแล้วทีนี้วันนี้เรารู้สึกว่าเรียกว่าบุญสัมพันธ์เนาะ
อือหืออืม ใช่
ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์เนาะที่เราได้มีโอกาสได้มาแบบว่าพิธีที่มีเป็นมงคลขนาดเนี้ย
ใช่ อ่าฮะ
แล้วหนูเห็นว่าตอนที่ทำพิธีพระอาทิตย์ทรงกลดด้วย
ค่ะ
โอ้โหสวย
นะ
ค่ะใช่
มาก
นั่นน่ะขนลุกอะไรเงี้ยค่ะวันนี้พี่รู้สึกว่าโอ้มีพลังได้รับพลังดีๆกลับไปเนาะไอ้เนาะ
สวยมาก อยากจะฝากก็คืออยากฝากทุกคนที่ ชอบทำบุญ
เออ
หรือชอบมูต่างๆเนี่ยนะคะก็วัดนี้อีกหนึ่งวัดนะคะที่ถูกลืมไปแล้ว
โมคลา
ค่ะ
โมคลา
วัดโมคคลานนะคะอยู่ไม่ไกลจากสนามบิน
โมคลา ใช่
มาประมาณ5นาทีก็ถึงแล้วนะคะถ้าใครอยากจะมาไหว้หรืออยากจะมาดูว่าเอ๊ะหนูนุ้ยหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเหมือนไอ้ไข่ไหมหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดโมคคลานมีอะไรบ้างแวะมาได้เลยนะคะหรือ
แป๊บเดียวเอง
search Google ก็ได้เนาะ
เมื่อกี้ถามพี่แทงบอกวัดนี้
จ้ะ
4,000 ปีแล้วนะ
นี่ไง 4,000 ปี และเรามานั่งเนาะเจ๊เนาะเรามีความ
ใช่ค่ะขนลุก
รู้สึกว่าที่นี่ขลังมากเพราะว่าเมืองเก่ายังมีให้ทุกคนได้เห็นอยู่ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะส่วนในส่วนของพิสุนะพิสุอยากบอกว่า อันนี้เป็นแผ่นดินศรีวิชัยนะคะ
อืม
เป็นในประวัติศาสตร์คือศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มากๆใครที่มีโอกาสมาพิสุอยากให้แวะมาที่วัดโมคคลานนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายสถานที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มาแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นทริปที่โอ้โหนะ
ทริปทำบุญ
ทริปไหว้พระอะ
ทริ
ทริปไหว้พระ
ทริปไหว้พระที่มี
ปไหว้พระจริงๆไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแค่มาเหยียบแผ่นดินนี้ก็รู้สึกว่าขนลุกแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนมาลองดูเนาะมาที่นี่นะคะ
ใช่ที่ ใช่ ฝากเนาะฝากอืม
แต่สำหรับพี่สามคนนะมาที่วัดโมคคัลลานแห่งนี้คงจะไม่ได้เป็นครั้งแรกเนาะคงจะต้องมีครั้งที่สองครั้งที่
เออ ใช
มาอีก
สามอีก
่
แน่นอนค่ะมาอีกแน่นอน
เดี๋ยวพี่ต้องพาผัวพี่มาเดี๋ยวเพราะว่าผัวพี่เนี่ยเอาชื่อท่านไปทำมาหากิน หนุ้ยเชิญยิ้ม
อย่างเมื่อกี้พี่หายพิสุทธิ์ที่บอกต่อหน้าคุณผู้ชมว่า
จ้ะ ค่ะ
ถ้าตัวเลขที่ตาพานบอกมาคือจะกลับมาพร้อมกับสามคุณแม่ใช่ไหมคะ
อ้าว
ก็เวทีใหญ่กันเลยทีเดียว
มาเลยจัดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยลูกจริงๆ
จ้ะ แต่คน น่ะชอบ
เดี๋ยวนะ สองคนเนี้ยไม่ถามกูสัก
ไม่เป็นไรถ้าเราถูกเราแบ่งมันได้อยู่
<laughs> ต้องบอกว่า เราต้องแบ่ง
เออ
แล้วใช่ป่ะ
คือแบบพี่ตั๊กไม่ค่อย
ไอ้นี่เขาไม่เล่นไง
อันนี้เขาไม่เล่นหวยนี่ก็ไม่เล่นหวย
เสี่ยงโชคใช่ไหมคะ
แต่ให้แม่นนะให้
เออ
แต่เป็นคนที่ให้หวยแม่นมาก
แม่นแต่เสือกไม่ซื้อ คราวที่แล้วว่า0220นะพี่ก็ให้ลงไอจีอ่ะพี่ให้อย่างนี้เลยนะแต่นี่เสือกไม่ซื้อ
เออ ค่ะ
โมโหอ่ะ
นี่หมอกายอยู่ตรงนี้เราเชิญหมอกายหน่อยไหมหมอกายค่ะเชิญค่ะ
อ๋อโอเค โอเคค่ะหมอกายเชิญ
กราบสวัสดีครับผม
หมอกายเชิญค่ะ
แทรกกลาง
ตรงกลางเลยค่ะหมอกายค่ะ
อ่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมอกายพูด
เหนื่อย
นี่
ถึง
ไหมวันนี้
ครับ
วันนี้หน่อยแล้วกันค่ะมันเกิดปาฏิหาริย์อะไรยังไงกับ
เหนื่อยเปล่าวันนี้
ถ้าไม่เหนื่อยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ
วัดโมคคัลลาน
ใหญ่มาก
คือตอนแรกก่อนเลยก็คือว่าเราจะเชิญหนูนุ้ยมาใช่ไหมครับเรานึกถึงพี่ตั๊กสิริพรคนแรกเลย เพราะว่าหนูนุ้ยน่าจะเป็นผัวพี่ตั๊กครับ
ทำไมนึกถึงเขาคะ
ในอดีตชาติ
อันนั้น
อ๋อ
ในชื่อเดียวกัน
อ๋อ
เราคิดว่าน่าจะมีบุญสัมพันธ์กันนะครับพี่ตั๊กก็ตอบรับมาทันทีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าเกิดเหตุการณ์วันนี้ขึ้นนะครับเพราะว่าเอาสามตัวแม่เนาะ
ค่ะ สามตัว
ค่ะ
เป็นสามตัวแม่แห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงภัยแล้วก็
แม่สัก เสี่ยงโชคเสี่ยงไป
เสียงโชคเสียงภัย
รวยด้วย
เสียงโชคเสียงภัยเลย
ค่ะ อย่างตอนแรกเลยความตั้งใจของเราค่ะหมอกายค่ะที่เราไปรู้ได้ยังไงว่ามีกุมารที่อยู่ในวัดแล้วก็ถูกเก็บอยู่ประมาณ10ปี
แล้วมาเสี่ยงเราได้ด้วยนะพวกเราอ่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างที่บอกก็คือว่าผม ไปเจอโบชัวครับ
อ่าฮะ
ในช่วงหลังจากวันที่ผมฝันเห็นเหมือนกับเด็กอะครับเอาพระมาตั้งไว้ให้หน้าบ้าน
ค่ะ
อ่า
ก็ไม่ได้คิดอะไรไปเจอโบชัวก็เลยให้แบบรวบรัดนะครับก็คือว่าเจอโบชัวเสร็จโอ้โหขนลุกพูดแล้วขนลุก <laughs> จะเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ
ที่เล่นนะเนี่ย
คนละอย่าง
ก็
สัมผัสสัมผัส
ออกสัมภาษณ์ใช่ไหมครับผมหลุดตลอดเลย
สัมผัสสัมผัส
ก็เราก็ไปเจอโบชัวว่ามีกุมารรุ่นหนึ่งที่เขาสร้างแล้วชื่อเขาเนี่ยแปลกดีพระโอรสสวรรค์ทารกะคณบดีอะไรอะไรวะอะไรเงี้ยเราชอบสะสมกุมารทองอยู่แล้ว
อืม เออเออเออ
ค่ะ
ก็เลยให้โนราคนหนึ่งขับรถนะครับจากพัทลุงมาที่วัดที่นี่แหละนะครับเพื่อมาดูที่มันมีกุมารรุ่นนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากได้
อืม
แล้วก็เจ้าอาวาสท่านก็ไปค้นให้นะครับท่านเพิ่งมาตำแหน่ง
น่ารักเนาะโอ้
แล้วก็ไปเจออยู่ในเหมือนกับห้องเก็บของนะครับแบบที่แบบว่ากุมารโดนทิ้งอ่ะเราเซนซิทีฟกับกุมารทองเพราะว่า
จ้ะ เออ
เขาเชิญจิตเข้ามาเนาะแล้วทำไมเอาเขาไปขังไว้หรือว่าแบบไม่มีใครสนใจอะไรเงี้ยเหมือนอารมณ์แบบเขาอยากมาสร้างบารมี
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยเช่ามาหมดเลยแล้วก็มาทำพิธีตั้งนู่นนั่นนี่ให้เครื่องบวงสรวง
อ๋อ เช่าเสร็จแล้วก็เอากลับไปกรุงเทพเลยเหรอคะ
เอาไปกรุงเทพเลยครับแล้วก็ให้โนรากับพานบุญแล้วก็ดนตรีเนี่ยขึ้นไปเหมือนกับร้องเล่นแล้วก็เหมือนปลุกเข้ามาครับ
ทำพิธี
ตอนเช่าตอนแรกอะค่ะได้
อ๋อ
อืม
เกิดปาฏิหาริย์อะไรกับเราไหมคะใน
รับขวัญนะคะ
ก็
เรื่องแบบนี้อะไรเงี้ย
วันคืนนั้นเลยครับก็คือว่าเหมือนเขามาสื่อกับพานบุญที่มาทำพิธีอะครับ
อืม
แล้วก็เหมือนให้เลขเราอะเนาะนี่ก็ความเชื่อนะครับแล้วมันก็คนที่บ้านก็กับผมเนี่ยก็ได้กันจริงๆอันนี้ตรงๆเลยคือคืนแรกอะผมได้
อืม อืม
200,000 นิดๆน้องสาวก็ได้อีก
นะ
250,000 ในวันถัดไปเลยครับที่เขาให้เลขนะครับก็เลยเราก็เลยแบบคือผมมันไม่ใช่คนเสี่ยงชอบเล่นหวยอะไรแต่
ค่ะ
อ๋อ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาคือกลายเป็นผีพนันไปเลย
ชอบจริงชอบ
ติ ดเลยครับ
แล้วได้เลยใช่ไหมได้ทุกงวดใช่ไหม
ได้มันแทบจะทุกวันนะครับแล้วก็พอกุมารได้ไปอะครับสิ่งที่มันแปลกก็คือว่า
มันได้มากกว่าเล่น เออ ได้ทุกงวด
คนที่เขาได้ กันในพิธีอะครับเขามีโชคแล้วเขาแบบมีมาเล่านู่นนั่นนี่ให้ที่น่าสนใจคือเขาได้กุมารไป3องค์เขาไปกินข้าวกับแฟน
โอ้ อ่า อ่า
2คนแต่คนเอาน้ำมาเสิร์ฟให้5แก้ว
แน่
เฮ้ย
แล้วเขาเดินมาถามตอนที่สามีเขาเนี่ยเดินไปห้องน้ำว่า พี่ผู้ชายกับเด็กๆไปไหนกันหรอคะ
อุ้ย
เนาะ
คือมันไม่ใช่เคสเดียวครับประมาณ 3-4 เคสอันนี้เรื่องนี้เคยเล่าใน Facebook เพราะว่า
ค่ะ
อ๋อ
ตัวตนจริงๆก็มาแล้วก็มาเล่าให้ผมฟังผมก็เลยแบบเฮ้ยแสดงว่าเขาศักดิ์สิทธิ์จริงแหละ
เออ อืมอืม
เราก็เลยพูดกันเล่นๆว่าคืนนั้นนะครับว่าถ้าช่วยเรามีโชคนะ
อืม
เราจะสร้างองค์ใหญ่ให้แม่งเลย
อา
ปากพ้อยแล้วก็เลยงานเข้าไง
เออ ได้จริงๆ
ได้
โอ
เลย
จริง
ได้จริง้ให้จริงใช่ไหม
หลังจากวันนั้นมาก็คือคนในครอบครัวครับแล้วก็
ค่ะ
เพื่อนๆใน Facebook
ค่ะ
แล้วก็แบบลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีโชคกันตลอดรวมทั้งเราเอง
อ๋อ
ก็เลยว่างั้นเราร่วมกันสร้างเนาะร่วมกันสร้างแล้วกันใช่ทำให้ท่านเจ้าปรึกษาท่านเจ้าว่าท่านอนุญาต
รวมพลังเหรอรวมพลังเลยเหรอโอ้ โอ้โอ
ก็เลยกลายเกิดเป็นเหตุการณ์วันนี้ขึ้นเราบอกโทรปรึกษาพี่ไฮครับอยากจะมาเที่ยววัดโมคคลานไหมเพราะว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะผมเจอกับตัว
้ นี่ จ้ะ เออไหม จ้ะจ้ะ
พี่ไฮโทรมาคำเดียวบอกว่าถามเลยครับผมขนลุกมาก
โอ้
ได้เงินเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่
เดี๋ยวตีตายเลย
ใช่ไหมครับไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวตีตายเลย
ไม่ใช่ใช่ไหมครับผมจำผิด
ไม่ใช่แน่
คนขอโทษทีพี่ไฮโทรบอกว่า
ให้พี่เท่าไหร่
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จะเชิญพี่ตั๊กกับพี่สุมาด้วยนะครับผมพี่ตั๊กกับพี่สุก็โอ้โหขนลุกเหมือนกัน
พี่ตาพี่สุมาด้วยเออ
เท่าไหร่คะน้อง หยอกหยอกนะครับหยอก
พูดจริงมาพูดเล่น
แต่หน้าเขาเลิกลากมากเลยนะครับ ก็อันนี้แซวเล่นนะครับแต่จริงๆคือตอบรับในเรื่องงานบุญนะครับ
เพราะว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วเราเชื่อในศักยภาพของหมอไก่อยู่แล้ว
ครับผม เคยชวนไปร่วมพิธีหนึ่งแล้วแบบว่าพิธีก็ศักดิ์สิทธิ์มากก็เลยเกิดเหตุการณ์วันนี้ขึ้นเพราะเราเชื่อว่าคนที่มีโชคบ่อยๆเนี่ยแล้วมาร่วมพิธีมันคือนิมิตมงคลแล้ววันนี้ครับคิดว่าพี่ๆทุกท่านเห็นด้วยตาตัวเองนะครับว่าเกิด
โอ้โห อืมใช่
ทำไมต้องมีมโนราต้องมีพานบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โนรากับพานบุญเป็นวัฒนธรรมของคนใต้ครับ
คนใต้
อืม
ที่สืบทอดคือหลายๆท่านไม่ทราบว่าโนราไม่ใช่แค่การแสดงหรือการบันเทิงแต่เป็น
อือฮึ
จิตวิญญาณของคนใต้ในเรื่องของการเกิดการตาย
ใช่
ใช
การป่วย่ใช่ไหมครับเรื่องของการทำพิธีกรรมเรื่องของการแบบเสี่ยงทายอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าอยู่กับวัฒนธรรมของชาวใต้อยู่แล้วแล้วครูโนราที่มา108ท่านเนี่ยเป็น
อื ม อือฮึอือฮึ อือฮึ
ระดับครู
ราชครูเป็นครูที่แบบว่าประกอบพิธีกรรมหมดเลยพานบุญก็เช่นเดียวกันวันนี้เจอพานบุญที่เป็นฝรั่งด้วย
โอ้ ฮ่า
ใช่
นะครับพานบุญที่อาวุโสเห็นไหมฮะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
บางท่านเนี่ยก็ประมาณ
โอ้โห บางท่าน
80-90 นะครับ
80 90นะ
ตอน
แล้วตอน
แล้ว
ที่รำทำ
ที่ท่านรำอ่ะ
พระที่มาร่วมพิธีก็
สั่นหมดเนาะ
พระก็ร้อย
เป็นร้อยอายุ
เป็น
มีอายุ 100 ปีด้วยนะครับ
เป็นร้อยปีโอ้โหแบบขนลุกมาก
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบทุกฝ่ายเขาร่วมมือกันจริงๆแล้ว
อืม
ในพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานของพราหมณ์
อืมอืม
แล้วก็กลายมาเป็นพุทธมหายาน
อ๋อ
กลายมาเป็นพุทธหินยานแล้วล้อมรอบด้วยชุมชนมุสลิมที่น่ารักมาก
อ๋อเหรอ เออ
คือแบบว่าทำไมคนแถวนี้เขารักกันจังเลยผมพูดผมรู้ไปแล้ว
เออ
แล้ววันนี้เนาะหมอไก่เนาะ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากให้มาช่วย
ร้านของร้านค้าน่ะ
ร้านค้านะครับ
เป็นมุสลิม
เป็น
มี
เป็นพ่อแม่
ทั้งนั้นเลย
ชาวมุสลิมก็
มุสลิม
เนาะ
มาช่วยกันทำ
มุสลิมก็มาร่วมกันน่ะ
ปกติมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่เข้าวัดนะ
แต่ว่านี่น่ารักมากพี่งงมาก
ครับผม นี่เหมือนเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นมุสลิมหรือ คนพุทธนะครับทุกคนคือคนไทยครับก็คือเหมือนกับมาช่วย
เออ
น่ารัก
กันก็เลยแบบประทับใจแล้วแบบวัดก็อยู่ใกล้กับ
คนลุก
เนาะ
สนามบินขนาดเนี้ยคนมาไหว้ได้สะดวกมาไหว้ที่นี่
ใช่ เชิญชวนเลยเนาะเชิญชวนเลยทุกคนนะ
แล้วก็ไปวัดไหนต่อได้ครับวัดไอเจดีได้
ใช่ ใช่อยากจะบอกว่าถ้าคนจะมาแสวงบุญทางภาคใต้ถ้า
ค่ะ
ครับ
จะมาแสวงเพิ่มอีกหนึ่งวัดคือวัดโมคคัลลาน
ใช่ครับ
แห่งนี้นะคะมากันเถอะค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
พี่ฮายกับพี่ตั๊กพี่สุ confirm ไหมครับที่นี่ว่าพลังงานเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหแน่นอนเรา
เนี่ย
ผมเชื่อว่า
รู้สึกเลยสัมผัสได้
ระหว่างที่เรา
ไม่ว่าเรา
เลยค่ะ
สัมภาษณ์เนี่ยเรา
เข้ามาแล้วพี่ชอบวัดก่อนเลยอันดับแรก
อืม
ครับ
ชอบวัดรู้สึกว่า
ดูคลาสสิกมาก
ร่มรื่นมากค่ะ
เนาะร่มรื่นแบบชอบเลยอะค่ะชอบวัดก่อนเลยอะค่ะยังไม่ได้เห็นองค์ของหนูนุ้ยนะ
ประตูเข้าวัด อ่าฮะ
แค่เข้ามาในบรรยากาศของทางวัดที่เนี่ยเราก็ชอบแล้วอะ
อ่าฮะ นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะบอกต่อด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันในเฟซของเรานะในเฟซในเพจในไอจี
อ่ะสุดท้ายอยากให้หมอไก่ฝาก หน่อยแล้วกันค่ะแล้วก็อาจจะต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่นี่
สาธุสาธุนะลูก
เอาเป็นว่า
สาธุสาธุ
ถ้าเรากลับไปเราได้หลักล้านนะในการเสี่ยงโชคเรามาชุดใหญ่กันเลยเนาะ
สาธุสาธุ
มีวงเล็บในหลักล้าน
หลักล้านจริงๆค่ะ
สาธุ นะครับ
ต้องเป็นหลักล้าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานนะครับแล้วก็รายการเป็นพยานนะ
ขนลุกขนลุก
ครับผม
เอ้ยวันนี้ที่ไหนอะลูก
เอาหมอไก่ฝากวัดหน่อยแล้วกันค่ะ
19 ค่ะ
ฝากใช่ไหมครับก็ ผมอยากให้ที่นี่ครับกลายเป็นสถานที่ที่คนได้มาพึ่งบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าทารกะคณบดีหรือกุมารหนูนุ้ยครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเราจะไม่ว่าที่ไหนดังกว่าหรือไม่ดังกว่า
อืม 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 อืมอืมอืม
วันหนึ่งที่นี่จะเป็นสถานที่ที่คนเนี่ยจะมานะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเป็นหนึ่งในสถานที่ที่แบบว่าถ้ามานครศรีธรรมราชต้องมาวัดโมคคลานแน่ๆนะครับผม
กราบไหว้ขอพร เพิ่มนะ ต้องบอกว่าคือพรตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนขอ
เพิ่ม
ค่ะ
มากันแค่นี้คนเริ่มรู้
รีบขอ
ถ้าใครมาแล้วอยากได้พรพรเหลือเยอะมากต้องรีบมาจ้ะ
โอเคค่ะ